รด.ยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า รักษาดินแดนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่ารด.เนี่ยคือช่วงเวลาหนึ่งที่อยู่คู่ชายและก็หญิงไทยมานานหลายรุ่น จากกิจการเสือป่าสู่ยุวชนทหารข้ามมายังยุคสงครามเย็นที่คุกรุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่คนไทยจำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าเวียดนามจะบุกไทย ส่งผลให้ในช่วงเวลานั้นรด.เนี่ยถูกมองว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนกำลังหลักในการทำสงครามผลักดันข้าศึก แต่ข้ามมายังยุคปัจจุบันในยุคที่แต่ละประเทศเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปโลกาภิวัตน์ได้มาเป็นตัวแปรสำคัญในโลกยุคใหม่ การแข่งขันด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็แนวทางสงครามที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยรด.จึงถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นถกเถียงหลายครั้งทั้งในหมู่พลเรือนแล้วก็ทหารด้วยกันเอง วันนี้ Valor Tactical จะมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวที่มักมีการตั้งคำถามว่ารด.เนี่ยยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า ในปัจจุบันรูปแบบของสงครามได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก การเกิดขึ้นของสงครามระหว่างรัฐต่อรัฐอย่างสงครามเบ็ดเสร็จ Total War หรือสงครามลดทอนกำลัง Attrition warfare ที่เป็นสงครามขนาดใหญ่นั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง สงครามที่หลายประเทศต้องเผชิญในปัจจุบันเนี่ยได้แปลสภาพเป็นสงครามขนาดเล็กที่รบในพื้นที่จำกัด และใช้กำลังรบจำนวนหนึ่งจากจำนวนกำลังรบทั้งหมดที่มีอยู่ในกองทัพซึ่งประเทศไทยเองก็เคยเผชิญกับเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน เช่น สมรภูมิบ้านร่มเกล้าหรือความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา นอกจากสงครามที่มีขนาดเล็กลง และใช้กำลังทหารจำนวนที่น้อยลงแล้วด้วยเนี่ย โลกก็ยังต้องเผชิญสงครามรูปแบบใหม่อย่างสงครามนอกแบบ unconventional warfare ที่ข้าศึกเนี่ยไม่ใช่รัฐอีกต่อไป แต่เป็นองค์กรก่อการร้ายหรือองค์กรแบ่งแยกดินแดนที่ไม่มีเครื่องแบบ และการเปิดเผยตัวตนที่ชัดเจน รวมถึงแนวทางการทำสงครามที่ไม่ได้มีเพียงแค่การรบ แต่ยังมีการใช้หลักจิตวิทยา แล้วก็แนวทางสันติวิธีอื่นๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ การทำสงครามดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก และต้องอาศัยกำลังทหารที่มีขีดความสามารถเฉพาะทางหรือมากกว่าทหารทั่วไป อย่างหน่วยรบพิเศษต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นั่นเอง ซึ่งจากที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าโอกาสที่จะนำกำลังสำรองรด.มาใช้นั้นค่อนข้างห่างไกลจากความเป็นจริงมาก หากจะกล่าวถึงการนำกำลังสำรองมาใช้จริง อีกหนึ่งบริบทที่ต้องคำนึงถึงด้วยนั่นก็คือบริบทของการระหว่างประเทศที่ซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยมักจะใช้การเจรจาทุกวิถีทาง รวมไปถึงการเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศ เปลี่ยนฝั่งย้ายค่ายเพื่อความอยู่รอดของรัฐไทย จึงส่งผลให้โอกาสของการนำกำลังสำรองมาใช้เนี่ยลดน้อยลงไปอีก ประเด็นถัดมาของการตั้งคำถามถึงความจำเป็นของรด.นั่นก็คือ ระบบการคัดเลือกในการเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือนศท.ที่หลายฝ่ายเนี่ยมองว่าไม่เป็นธรรมเลย สาเหตุจากความแตกต่างในการสอบคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาทหารผู้สมัครในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่เนี่ยมักจะมีโอกาสมากกว่าผู้ที่มาจากต่างจังหวัด ซึ่งที่เป็นแบบนั้นก็เพราะกรุงเทพเนี่ยถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีหน่วยทหารอยู่เป็นจำนวนมาก จึงสามารถรองรับผู้สมัครได้อย่างเพียงพอ ต่างจากต่างจังหวัดที่มีหน่วยทหารในพื้นที่น้อย แต่กลับต้องสอบแข่งขันกัน ซึ่งนำไปสู่ประเด็นต่อไปที่ว่าผู้สมัครที่มาจากโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะผ่านมากกว่า ขอเพียงแค่มาสอบก็พอ และถึงจะมีการวัดดัชนีมวลกาย ทดสอบสมรรถภาพ แต่หากผู้สมัครไม่ผ่านเกณฑ์หรือทำคะแนนได้น้อยเนี่ยผู้สมัครจากกรุงเทพเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ผ่านได้เป็นนักศึกษาวิชาทหารอยู่ดี ต่างจากผู้สมัครในต่างจังหวัดที่การคัดเลือกเนี่ยมีความเข้มงวดมากกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้หลายฝ่ายมองว่าไม่เป็นธรรม เป็นการเอื้อให้กับครอบครัวชนชั้นสูงหรือชนชั้นกลางที่ส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนั่นเอง ในขณะที่ผู้ไม่มีโอกาสการเข้าถึงการศึกษา ก็ต้องเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์อย่างเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง อีกหนึ่งประเด็นที่พูดกันทั้งในหมู่ทหารและก็พลเรือนนั่นก็คือ เนื้อหาการสอนของรด.นั้นล้าสมัยแล้วก็เสียเวลาทั้งสิ้นในขณะที่ผู้เรียนปัจจุบันเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าหลักสูตรแล้วก็วิชาต่างๆที่นักศึกษาวิชาทหารเรียนอยู่นั้นเนี่ยห่างไกลจากความเป็นทหารมาก เช่นมีการแทรกเนื้อหาอย่างวิชาผู้นำและจิตอาสาและวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ผู้เรียนหลายคนเนี่ยมองว่าเนื้อหาประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมีความสุดโต่งมากเกินไป
น้องๆหลายคนบอกว่าอยากจะให้โรงเรียนต่างๆได้มีการสอนประวัติศาสตร์มากขึ้น
แต่กลับกันเนื้อหาที่มีประโยชน์อย่างการทำ CPR เนี่ยกลับถูกมองข้ามไป เพราะคิดว่าโรงเรียนเนี่ยก็คงจะมีสอนกันอยู่แล้วนอกจากนี้นักศึกษาวิชาทหารจากหลายยุคหลายสมัยเนี่ยต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าหลายครั้งครูผู้ฝึกสอนวิชาต่างๆเนี่ยไม่ได้สอนอย่างจริงจังหรือบ้างก็แทบจะไม่ได้สอนเลย
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าเนรคุณแผ่นดินตรงไหนหรือท่านพี่
อีกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในการสอบเลื่อนขั้นนั่นก็คือการทุจริตโดยครูฝึกเองที่บ้างก็จะมีการบอกให้กาข้อสอบรอในข้อใดหรือบ้างก็มีการให้ดูเฉลยคำตอบก่อนเข้าห้องสอบอย่างไรก็ตามแม้จะมีความพยายามปรับปรุงรูปแบบการสอนรวมไปถึงภาพลักษณ์ขององค์กรอย่างการอนุโลมให้ไว้ทรงผมได้แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดกระแสการตั้งคำถามได้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการสงครามสมัยใหม่ในปัจจุบันเนื้อหาการสอนที่ล้าสมัยการทุจริตการสอบคัดเลือกและก็ทุจริตการสอบเลื่อนชั้นรวมไปถึงความหละหลวมของการเรียนและการสอนท้ายที่สุดเนี่ยปัญหาทั้งหมดเนี่ยถูกหล่อหลอมออกมาเป็นกำลังสำรองที่ไม่มีทั้งคุณภาพและก็ประสิทธิภาพหากจะกล่าวว่าความจำเป็นของการมีอยู่ของรด.นั้นคือกุศโลบายเพื่อเสริมสร้างระเบียบวินัยให้กับเยาวชนเราก็คงต้องย้อนไปถามถึงแก่นแท้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเสริมสร้างระเบียบวินัยนั้นก็เป็นพื้นฐานที่เยาวชนทุกคนเนี่ยต้องถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือเปล่าฉะนั้นแม้จะไม่มีรด.เนี่ยระเบียบวินัยก็อาจจะถูกปลูกฝังได้ด้วยวิธีอื่นๆอีกมากมายโดยที่ไม่ต้องผูกขาดกับการเป็นทหารนั่นเองครับ